สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง เวหัปผลาพรหมโลก ถ้าพวกท่านละกามทั้งหลาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ปุถุชนคล้องได้แล้ว จงปรารถนาเพียรมั่นคง เป็นผู้มีขันติเป็นกำลัง ทั้งมีใจตั้งมั่นเถิด เช่น ทางนั้นเป็นทางตรง ทางนั้น เป็นทางยอดเยี่ยม เป็นพระสัทธรรม ที่พวกสัตบุรุษรักษาแล้ว เป็นไปเพื่อการเข้าถึงพรหมโลก การทำงาน ทางโลกทุกอย่าง ไม่ว่างานเล็กหรืองานใหญ่ จะเป็นภาครัฐ หรือภาคเอกชน ต่างล้วนปรารถนา ที่จะประสบผลสำเร็จกันทั้งนั้น เพราะความสำเร็จ นำมาซึ่งความปลื้มปิติ ให้กับตัวเอง รวมทั้งคนรอบข้างด้วย ส่วนการทำงานทางใจ คือการฝึกฝนใจ ให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง จนได้บรรลุธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งภายใน ก็จะเป็นที่ยินดีปรีดา ทั้งมนุษย์ และเทวดาทั้งหลายเช่นกัน อีกทั้ง ยังเป็นที่พึ่งแก่สรรพสัตว์อีกด้วย งานทางใจจึงเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ และสำคัญกว่างานทางโลก เป็นงานหลักของการเกิดมาเป็นมนุษย์ โดยมีเป้าหมายคือ จะต้อง ทำตนให้หลุดพ้น จากอาสวกิเลสเข้าสู่นิพพาน มีวาระพระบาลีที่ปรากฏอยู่ใน มหาโควินทสูตรว่า ถ้าพวกท่าน ละกามทั้งหลาย ซึ่งเป็นสิ่ง ที่ปุถุชนคล้องได้แล้ว จงปรารถนา ความเพียรมั่นคง เป็นผู้มีขันติ เป็นกำลังใจ มีใจตั้งมั่นเถิด ทางนั้นเป็นทางตรง ทางนั้นเป็นทางยอดเยี่ยม เป็นพระสัทธรรม ที่พวกสัตบุรุษรักษาแล้ว เป็นไปเพื่อการเข้าถึงพรหมโลก การจะวัดว่าใครมีโอกาสจะได้ไปสู่พรหมโลก บ้าง ท่านให้สังเกตที่จิตใจ ซึ่งไม่ข้องเกี่ยวและไม่ยึดติด ในเบญจกามคุณทั้งหลาย คือสามารถสอนตัวเองได้ ในระดับหนึ่งว่า ความสุขที่ยิ่งใหญ่ และยาวนานที่สุด ของสุข ของชาวโลกก็ดี ยิ่งกว่าสุขอันเป็นทิพย์ของชาวสวรรค์ก็ดี ยังมีอยู่อีก นั่นคือ สุขอันเป็นพรหมสมบัติที่เกิดจากได้ฌานสมาบัติ เพราะฉะนั้น เมื่อพระพุทธศาสนา ยังไม่ถือกำเนิดขึ้นในโลก ผู้รู้ทั้งหลาย ซึ่งมีภูมิรู้ภูมิธรรม ในระดับหนึ่ง คือยังมีใจไปไม่ถึงกระแสพระนิพพาน ท่านมักจะสละชีวิตทางโลก ด้วยการออกบวชประพฤติพรหมจรรย์ เป็นดาบส นักพรต ฤาษีชีไพร หมั่นฝึกฝนอบรมจิตอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร บางท่าน เข้าไปในป่าหิมพานต์ มีผลหมากรากไม้ และเปลือกมันเป็นอาหาร บำเพ็ญตบะธรรมจนแก่กล้า ได้ฌานสมาบัติในระดับต่างๆ เป็นผู้ทรงอภิญญาที่สามารถ เหาะเหินเดินอากาศได้ ครั้นละโลกแล้ว ก็ไปสู่พรหมโลกชั้นต่างๆ ตามกำลังฌานสมาบัติ ในอโยคุลสูตร มีข้อความที่น่าสนใจ ซึ่งกล่าวถึงพรหมโลกไว้ว่า สมัยหนึ่ง พระอานนท์ ได้ไปเข้าเฝ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงทราบ อยู่หรือว่า พระองค์ทรงเข้าถึงพรหมโลก ด้วยพระฤทธิ์ พร้อมพระวรกายอันสำเร็จแด่จิต พระองค์ทรงตอบว่า เราทราบอยู่อานนท์ ว่าเรา เข้าถึงพรหมโลกด้วยฤทธิ์ พร้อมทั้งกายอันสำเร็จแต่จิต พระอานนท์ทูลถามต่อไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงทราบอยู่หรือไม่ว่าพระองค์ทรงเข้าถึงพรหมโลก ด้วยพระฤทธิ์ พร้อมทั้งพระวรกาย อันประกอบด้วย มหาภูติ รูปสี่นี้ พระพุทธองค์ ทรงตอบยืนยันเหมือนเดิม พระอานนท์ได้ฟังพุทธานุภาพแล้ว ก็ทูลสรรเสริญว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การที่พระองค์ทรงเข้าถึงพรหมโลก ด้วยพระฤทธิ์ พร้อมทั้งพระวรกายอันสำเร็จแต่จิต และพระวรกายอันประกอบด้วย มหาภูตรูปสี่นี้ เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ทั้งไม่เคยมีมาก่อนเลยพระเจ้าข้า พระผู้มีพระเจ้า ตรัสว่า ดูก่อนอานนท์พระตถาคตทั้งหลาย เป็นผู้อัศจรรย์ และเป็นผู้ประกอบไปด้วย ธรรมอันน่าอัศจรรย์ เป็นผู้ไม่เคยมีมา และเป็นผู้ไม่ประกอบไปด้วยธรรมอันไม่เคยมีมา ดูก่อนอานนท์สมัยใด ตถาคตตั้งกายไว้ในจิต หรือตั้งจิต ไว้ที่กาย ก้าวลงสู่สุขสัญญา และละหุสัญญา ในกายอยู่สมัยนั้น กายของตถาคต ย่อม พองเบาอ่อนนุ่ม ควรแต่การงาน และผุดผ่องกว่าปกติ เปรียบเหมือนก้อนเหล็กที่เผาไฟ อยู่ย่อมเบากว่าปกติ อ่อนกว่าปกติ ดูก่อนอานนท์สมัยที่ตถาคต ตั้งกายลงไว้ในจิต หรือตั้งจิตไว้ในกาย ก้าวลงสู่สุขสัญญา และละหุสัญญา ในกายอยู่สมัยนั้น กายของเราตถาคต ย่อมลอยขึ้นจากแผ่นปฐพี แล้วขึ้นสู่อากาศได้โดยไม่ยากเลย เราตถาคต ย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่างคือ คนเดียวแสดงให้เป็น หลายคนได้ หลายคนแสดงให้เป็นคนเดียวก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรหมโลกก็ได้ เปรียบเหมือนปุยนุ่น หรือปุยฝ้าย ซึ่งเป็นเชื้อธาตุที่เบา ย่อมลอยจากแผ่นดิน ขึ้นสู่อากาศได้โดยไม่ยากเลย อุปมาฉันนี้ใด อุปมานี้ฉันใด ในสมัยที่เราตถาคตตั้งกายลงไว้ในจิต หรือตั้งจิตลงไว้ในกาย ก้าวลงสู่สุขสัญญา และละหุสัญญาอยู่ สมัยนั้น กายของเราตถาคต ย่อมลอยจากแผ่นปฐพี แล้วขึ้นสู่อากาศได้โดยไม่ยากฉันนั้น เหมือนกันดูก่อนอานนท์สมัยนั้น กายของตถาคต ย่อมลอยจากแผ่นดินขึ้นสู่อากาศได้โดยไม่ยากเลย ตถาคตย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง หรือใช้อำนาจทางกาย ไปตลอดพรหมโลกก็ได้ นี่คือพุทธานุภาพอันไม่มีประมาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ยกขึ้นมาเล่านี้เพื่อแสดงให้เห็นว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงรู้แจ้งแทงตลอดในพรหมโลกทั้งหมด และสามารถเสด็จไปสู่พรหมโลก ด้วยกายเนื้อครั้งนี้ เรามาถึงพรหมโลกชั้นที่10ซึ่งมีชื่อว่า เวหัปปลาภูมิ เป็นที่อยู่ของพรหมจำนวนหนึ่ง ซึ่งเสวยพรหมสมบัติ ที่เกิดจากอำนาจฌานสมาบัติ ที่มีผลอย่างไพบูลย์เต็มที่ กว่าพรหมชั้นล่างก่อนอื่น จะขอทำความเข้าใจ ย้อนหลังเกี่ยวกับพรหมโลกชั้นล่างๆว่า ผลแห่งฌานกุศล ที่ส่ง ให้ผู้ได้ฌานสมาบัติไปเกิดในพรหมโลกทั้ง9ชั้น ที่กล่าวมาแล้วคือ ปฐมฌานภูมิทั้ง3ซึ่งได้แก่ ปริสัชชาปุโรหิตา มหาพรหม ทุติยฌานภูมิ3ชั้นคือ ปริตตาภา อัปปมานาภา อภัสรา และตติยฌานภูมิ3ชั้น มีปริตตปุภา อัปปมาสุภา สุภกิณหา ผล ของฌานกุศล ที่ส่งไปอุบัติในพรหมโลกทั้ง9เหล่านี้ ไม่เรียกว่ามีผลไพบูลย์เต็มที่ ทั้งนี้เนื่องจากเหตุผล ตามสภาพธรรมที่เป็นจริงคือ เมื่อคราวที่โลกถูกทำลายด้วยไฟนั้น ปฐมฌานภูมิทั้งสาม ก็ถูกทำลายลงด้วย เมื่อคราวที่โลกถูกทำลายด้วยน้ำ ปฐมภูมิฌานทั้งสาม และทุติยฌานภูมิทั้งสาม รวมเป็น6ภูมิ ก็ถูกทำลายลงด้วย ครั้นโลกถูกทำลายด้วยลม ลมมลายกัลป์ได้ลุกลาม ไปถึงตติยฌานภูมิ ซึ่งมี3ชั้น รวมเป็น9พรหมภูมิทั้งหมดนี้ ก็ถูกทำลาย ลงด้วยไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้น บรรดาพรหมทั้งหลายที่อุบัติ ในพรหมภูมิเหล่านี้ จะมีโอกาสเสวยสุขอันประณีต อยู่เต็มที่ตามไข ของอายุได้ ก็แต่เฉพาะพรหมที่เกิดขึ้นพร้อมกับ โลกเริ่มสร้างเท่านั้น ส่วนพรหมที่เกิดภายหลังจากนั้น จะเสวยพรหมสมบัติอยู่จนเต็มอายุขัยไม่ได้ เนื่องจาก พรหมวิมานในโลก ในโลกพรหม ในพรหมโลกนั้น ได้ถูกทำลายลงแล้ว ดังตัวอย่างเช่น ท่าน ได้สำเร็จตติยฌาน ชั้น ปรณิตะ ครั้นตายไปแล้ว ก็ตรงไปอุบัติเกิดเป็นพรหม ในชั้น สุภกิณหา ซึ่งเป็นชั้นตติยฌานภูมิ อายุขัย ของสุภกิณหานั้น มีประมาณกำเนิดว่า เป็นเวลา 64 มหากัป สุภกิณหาพรหม ที่จะมีอายุเต็ม 64 มหากัปได้ ก็แต่เฉพาะพรหมที่เกิดขึ้นพร้อมกับโลก เริ่มสร้างเท่านั้น ถ้าเกิดหลังจากนั้น จะต้องมีอายุน้อยลง ไม่ได้ผลเต็มที่ คือไม่มีโอกาส อยู่ในพรหมโลกชั้นนี้เต็มตามอายุขัย เพราะมีกฎตายตัวอยู่ว่า ตติยฌานภูมินี้ จะต้องถูกทำลายทุกๆรอบ 64 มหากัปเสมอ พรหมที่อยู่ในระดับปฐมฌานภูมิ ทุติยฌานภูมิ และใน ตติยฌานภูมิ จะไม่มีโอกาสได้เสวยผลแห่งฌานกุศล อย่างไพบูลย์เต็มที่โดยทั่วกัน แต่เวหัปปลาภูมิ เป็นพรหมภูมิที่พ้นจากการทำลายล้างทุกๆอย่าง ดังนั้น พรหมทุกๆองค์ที่มาอุบัติเกิดในพรหมภูมินี้ จึงมีโอกาสได้เสวย พรหมสมบัติเต็มตามอายุขัย นอกจากจะได้รับผลแห่งฌานกุศล ของตนอย่างไพบูลย์เต็มที่แล้ว พรหมเหล่าเวหัปผลาภูมิ ยังมีความพิเศษของพรหมสมบัติเช่น พรหมวิมาน และรูปร่างก็มีความประเสริฐกว่าพรหมทั้งหลาย ในโลกพรหมโลก ในพรหมโลกทั้งเก้า ที่ต่ำกว่าตนอีก เพราะว่าพรหมแต่ละองค์ ล้วนแต่ทรงคุณวิเศษ ได้บำเพ็ญตบะธรรม มาอย่างกลั่นกล้า จนได้บรรลุจตุตฌาน คือฌานสี่ อันเป็นรูปฌานขั้นสูงสุดมาแล้วทั้งสิ้น จึงได้มีโอกาสอุบัติในพรหมโลกแห่งนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวของนักบวช ผู้ได้บำเพ็ญสมาธิภาวนา อย่างเอาจริงเอาจัง จนได้รับ ผลแห่ง สัมมาปฏิบัติในระดับฌานสมาบัติ แล้วมาบังเกิดในพรหมโลกชั้นต่างๆ ซึ่งจะขอจบที่พรหมโลกชั้นที่10ก่อน คราวต่อไป จะเล่าพรหมโลกชั้นสูง ขึ้นไปให้ทุกท่าน ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในให้ได้ แล้วเรา จะแจ่มแจ้งในเรื่องของพรหมโลก ในภาคปฏิบัติ กันทุกคน ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ